หน่วยฝึกทหารใหม่ที่ 3 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ดำเนินการฝึกโดย กองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 และมีหน่วยกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 เป็นหน่วยฝากฝึก มีจำนวนทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2554 ผลัดที่ 2 ที่มารายงานตัวทั้งสิ้น 117 นาย การดำเนินการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2 หน่วยฝึกได้มีการเตรียมความพร้อม เช่น การเตรียมสนามฝึก การเตรียมโรงนอน โดยทำการติดมุ้งลวด ติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็นและเครื่องกรองน้ำขนาด 70 ลิตร เพื่อให้ทหารใหม่สามารถดื่มน้ำได้อย่างเพียงพอและมีความสะอาด การเตรียมสถานที่อบรม การส่งครูนายสิบครูทหารใหม่เข้ารับการอบรม การป้องกันโรคความร้อน และการป้องกันยาเสพติดตามที่หน่วยเหนือกำหนด หลังจากการรับรายงานตัวแล้ว จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานด้านธุรการต่างๆ การจ่ายสิ่งของประจำตัวที่ทางกองทัพบกจัดแจกให้ เช่น ชุดฝึก รองเท้าผ้าใบ รองเท้าเดินป่า มุ้ง ขั้นตอนการซักประวัติ การตรวจสารเสพติดเบื้องต้น และการคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงเกิดโรคลมร้อน เพื่อปรับสภาพและแนวทางในการฝึกให้แตกต่างจากผู้ที่มีสุขภาพปกติ เพื่อเป็นการป้องกันและตรวจสุขภาพของทหารใหม่ กองทัพบกได้มีนโยบายให้ทหารใหม่ทุกนายเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักและโรคไข้หวัด 2011 รวมทั้งการตรวจเลือดเพื่อหาเชื้อโรคติดต่อโดยละเอียดเพื่อให้การป้องกันต่อไป เมื่อผ่านขั้นตอนด้านธุรการต่างๆแล้วจะเป็นขั้นตอนของการฝึก ตามนโยบายของกองทัพบก โดยจะเริ่มจากการฝึกท่าง่ายไปหายาก จะเป็นการสาธิต การปิดขั้นตอน การเปิดขั้นตอน หรือการปฏิบัติ วิชาที่ดำเนินการฝึกเป็นไปตามที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนด เช่น การฝึกท่าบุคคลเบื้องต้น ท่าตรง ท่าเคารพ ท่าหันอยู่กับที่ การวิ่ง การเดิน ซึ่งท่าบุคคลเบื้องต้นนี้จะเป็นท่าพื้นฐาน และเป็นการพัฒนาบุคลิกและปรับสภาพจากพลเรือนมาเป็นทหารที่มีระเบียบ มีวินัย การปรับสภาพความเป็นอยู่ การกิน การนอนเป็นเวลา การฝึกการจำกัดเวลา ใช่ว่าจะมีแต่เฉพาะการฝึกในสนามฝึกอย่างเดียวเท่านั้น หน่วยฝึกได้จัดให้ทหารใหม่ ได้มีโอกาสทัศนศึกษานอกสถานที่ เช่น กราบนมัสการพระพุทธชินราช ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทัศนศึกษาเยี่ยมชม พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถานที่ประวัติศาสตร์ จากการฝึกวิชาต่างๆ จะนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อย ความอ่อนล้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และการผ่อนคลายจากการฝึก โดยผู้อำนวยการฝึกพันเอกนิพนธ์ธาราวุฒิได้ให้ความอนุเคราะห์จัดงานคล้ายวันเกิดทหารใหม่ ที่อยู่ในห้วงของการฝึกทุกนาย การรับประทานอาหารนอกสถานที่เพื่อปรับเปลี่ยนบรรยากาศ การเล่นกีฬาตามถนัด เช่น ฟุตบอล ตะกร้อ และจัดกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์กับหน่วยฝึกทหารใหม่ข้างเคียง สัปดาห์ที่ 4 ของการฝึกเป็นต้นไป หน่วยฝึกได้อนุญาตให้ญาติทหารใหม่เข้าเยี่ยมทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา นำมาซึ่งความผ่อนคลายและความสบายใจของญาติ สิทธิและโอกาสในการเข้ารับการศึกษา ตามนโยบายของกองทัพบกต้องการให้ทหารกองประจำการทุกนายที่เข้ามารับราชการ ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาภาคบังคับเหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ จากโครงการศึกษานอกระบบและศึกษาตามอัธยาศัย หรือที่เรียกว่ากศน.ทหารใหม่ที่มีวุฒิการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขึ้นไปหรือเทียบเท่า สามารถที่จะสมัครเข้าศึกษาต่อหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก จากห้วงระยะเวลาการฝึก 10 สัปดาห์ จะนำมาซึ่งความมีระเบียบมีวินัย การอดทน ความเสียสละ ความสามัคคี จะหล่อหลอมให้ทหารใหม่ทุกนาย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติต่อไป